dashcam เผยความจริง เจ้าหน้าที่หญิงยิงชายผิวดำ เจ้าหน้าที่ทัลซ่าได้เปิดตัว dashcam แสดงภาพการยิงชายผิวดำไร้อาวุธด้วยน้ำมือของเจ้าหน้าที่ที่ประมาท เช่นเดียวกับหลายกรณีที่ผ่านมาทำให้การของตำรวจดูจะไม่ตรงกับภาพเหตุการณ์จริงสักเท่าไหร่ ขณะที่เทอเรนซ์ ครัชเชอร์วัย 40 ปีกำลังขับรถไปตามถนนใน TULSA OKLAHOMA รถ SUV ของเขาเกิดขัดข้อง 911 ได้รับรายงานว่ามีรถควันโขมงจอดอยู่กลางถนน จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเบ็ตตี้เชลบี้ไปยังที่เกิดเหตุ วิดีโอแสดงให้เห็นว่าเทอเรนซ์ได้เดินไปที่รถของเขา ขณะที่ยกมือเหนือศีรษะ เจ้าหน้าที่หญิงนายนี้ตามมาด้านหลัง พร้อมเล็งปืนไปที่หลังของเขา จากนั้นกำลังเสริมได้เดินทางมาถึง เมื่อเทอเรนซ์ลดมือลงเพื่อเปิดประตูรถ เขาก็ถูกยิงด้วยปืนช็อตไฟฟ้า วินาทีเดียวกับที่กระสุนจริงจากเจ้าหน้าที่เบ็ตตี้เจาะเขา เวลาผ่านไปหลายนาที ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจอาการ โดยได้ทำการค้นตัวเทอเรนซ์ก่อนที่จะช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่เบ็ตตี้อ้างว่าเทอเรนซ์ปฏิเสธที่จะแสดงมือ และปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่ง แต่วิดีโอแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเหยื่อรายนี้ได้ทำทุกอย่างตามคำสั่ง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจพบอาวุธใด ๆ ในรถของเหยื่อ ผู้คนต่างก็รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของตำรวจอย่างมาก ครอบครัวของเทอเรนซ์หัวใจสลายจากการสูญเสีย และเรียกร้องให้มีการตั้งข้อหาอาญากับเจ้าหน้าที่นายนี้ คุณล่ะคะ คิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ